กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พระเที่ยงจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปทางกาฬสินธุ์ครับผม ไปติดตามตัวเลขกับปู่กอมเนาะ ปู่กอมงวดก่อนนี่แอดมินของเฮาก็เดินทางไปบ่ทันครับผมเลขปู่กอมปรากฏว่าเข้าตรงๆเลยครับท่านผู้ชมแต่ว่าแอดมินเฮาไปติดตามบ่ทันเพราะว่าติดกะแล่นซ้ายแล่นขวาเนาะ ฉะนั้นแล้วงวดนี้เฮาก็บ่ให้พลาดครับผมบ่ให้พลาด แอดมินของเฮาก็จะพาท่านผู้ชมไปติดตามไปชมไปเบิ่งนำกันครับว่าเลขปู่กอมงวดนี้ จะเป็นตัวใดแน่พอเที่ยงก็คิดว่าน่าจะเข้าอีกคือเก่าล่ะครับผมว่างวดก่อนเข้างวดนี้ก็ต้องเข้าเนาะนั่นแล้วก็ลองไปติดตามเบิ่งนำกันครับท่านผู้ชม ไปครับผมไปฟังไปเบิ่งนำกันเลยจากแอดมินของเฮาทางฝ่ายกาฬสินธุ์ครับผม
ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ
อ่า
แอดมินกะมาตามเลขปู่กอมลุงกอมให้ท่านผู้ชมได้ชมงวดที่แล้วแอดมินฟ้าวฟ้าวค่ะท่านผู้ชมเพิ่นบอกว่าจะฟ้าวไปฟ้าวไปมาเอาเลขก่อนแต่ว่าทางพุ่นก็นัดทางพี่ก็นัดก็เลยว่ากลับ มาจังสิมาเอา บัดนี้นั้นกลับมามันบ่ทันค่ะ บัดนี้อันบ่ทันเวลาเลขออกก็เลยบ่ได้ลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งแต่ว่าปู่กอมน่ะเพิ่นว่าเลขของเพิ่นเขาอันนี้ที่เพิ่นเขียนไว้แม่นบ่
เขาก็ ส่งไปให้พุ่นละส่งไปให้ เจ้ว่าเจ้หยังสุเจ้าก็ยังเห็นอยู่ส่งไปก่อนเลขออกพุ่น สุเจ้าบ่เอาลงเอง
มันบ่ทันมันเวลามันบ่ทันเลยบ่ได้เอาลง นั่นน่ะ
เพราะว่า
อันนี้แม่นบ่ปู่กอม
อันนี้ก็ ที่เอาให้ไปอันฝันเว้าความฝันแต่ตัวเองมันมักตัวนี้
ค่ะ
ที่ให้สุเจ้าไปนะให้ตัวนี้ ฝันนะเพราะมันอยู่นี่
ค่ะ
ที่ส่งไปให้คนเจ้ว่าน่ะก็ส่งตัวนี้ไป ก็ไปขอเบิ่งในโทรศัพท์เพิ่นเบิ่งมันก็เป็นหลักฐานอยู่แต่เพิ่นบ่มาเอาเองผมก็ถืองวดเมื่อกี้นี่ก็
ค่ะ
ถือหมื่นกว่าบาทนี่ล่ะ
เอาอันอธิบายอันเก่าให้ฟัง
โอ้ถือหลายให้ลุงกอม
มากัน
จักหน่อยเนี่ย
ถือหลายจะโชคดีอยู่
โอ้มันมีเลขเข่าเลยท่านผู้ชม
มันก็มีเลข5เลข9เลข7เข้ามันเนาะคือมันก็เลข ของงวดเมื่อกี้นี่ เอางวดใหม่เนาะพี่น้องเนาะอันงวดเก่าเว้าไปก็คือสิเว้ามาอ้างกันเนาะ
อันนี้เป็นเลขเยอรมัน เอาให้
ครับครับ
เดี๋ยว
คือ
ลุงกอม
ให้ถาม
สิมาตัวนั่นตัวนี้เวลาเลขออกจังเว้ามันก็บ่
ฝันดีบ่ครับ
แม
แม่น
น
เขาว่าตรงๆโลดอันนี้ก็ส่งไปให้ซุเพิ่นซุเพิ่นก็บ่เอาลงเอง
ครับ
ก็ต้องโท
เอาโทษความผิดแอดมินนะคะท่านผู้ชมบ่แมนปู่กอมแล้วบ่ได้ผิดนะคะเพราะว่า
ษซุเพิ่น ผมก็ถืออยู่
แอดมินผิดเอง จะถือเท่าไหร่อ่ะ
ในเลข ถือหมื่นกว่าบาทนี่แหละถือแต่เลข2ตัว
ค่ะ
บ่ได้ซื้อ3ตัว
ค่ะ
งวดเมื่อกี้บ่ซื้อ 3 ตัว
แต่ว่าลุงกอมงวดนี่ฝันมาจากไหนก่อนลุงกอมบอกความฝันให้ฟังไง
เอาความฝันเร็วๆเลยเนาะเพิ่นสิฟ้าวไปเนาะอันนี้ก็ยังฟ้าวอยู่ได้ไหมนี่พี่น้องไอ้เบิ่งเอาได้นี่เพิ่นสิไปเอา
ครับ
ค่ะ
คลิปหลายๆหม่องเนาะ อันความฝันนะผมฝันว่าผมไปนครพนมเนาะ
ครับ
ตอนนี้ผมอยู่กาฬสินธุ์ ผมอยู่กาฬสินธุ์ตอนนี้ไม่เอาเมียอยู่พี่ละแต่ผมเป็นคนสกลนครแต่ในฝันนะฝันว่าไปนครพนมเมื่อคืนนี่
ค่ะ
ฝันว่าไปนครพนมไปแล้วปนี้ ไปอยู่พุ่นน่ะมีคนเอาเงินเหรียญเอาหยังมาให้เขาเคยซอยเหลือเขาผู้นั้นแต่เขาเอาเงินหอบเงินเหรียญ5เหรียญ10เหรียญมาให้หลายว่าแต่ไปเอาค่ารถเมื่อบัดนี้
นครพนมบอก
มาหารถผัดบ่มีบัดนี้เรื่องของเรื่องก็เลยย่างบัดนี้ย่างมานั่น ย่างเลาะทางนำทางมาเรื่อยๆมาแล้วมาเห็นหมูบัดนี้ในเรื่องของเรื่องนะ
ค่ะ
หมูที่เล่นไฮโลเนาะผมมันมักเล่นไฮโลเนาะแต่เก่าเนาะ
ค่ะ มักเสียงโศกเสียงหลับ
บัดนี้เรา มาคุยกันเห็นกันแล้วเพิ่นเลยว่าอาจารย์ไฮโลมาให้เบิ่ง ก็เลยถามเพิ่นว่าอาจารย์หยังเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดเนาะตามเว้ากันเนาะ
ค่ะ
มันก็เป็นจานรีโมทที่หมดเลยถามกันว่าเฮ็ดมาแต่ไสจานนี่ราคาเท่าใด เพิ่นก็บอกว่าเฮ็ดมาแต่ทางร้อยเอ็ดพุ่นละเพิ่นว่าเฮ็ดมาทาง อำเภอ จตุรัสเพิ่นเป็นอย่างนี้แล้วในฝันนะ
อืม
เพิ่นเว้า ก็เลยชวนว่าเอ้า เจ้าอย่าเพิ่งเมื่อเด้อมาหาเล่นอยู่พี่ก้อนคุณในฝันนะ
บอกเจ้าบอก
บอกเขาอีจานมีจานไฮโลเข้าใจบ่
โอ้ เจ้าบอกเขา
เลยชวนเขาว่า อยู่เล่นซะก่อน เราเว้าเดี๋ยวมีผู้หญิงผู้หนึ่ง มาชวนไปเล่นอยู่บ่ได้เล่นน้ำดอกผู้หญิงกันนะครับเป็นคนแบบ
ค่ะ ค่ะ
เชื่อถือบ่ได้เนาะตามที่ผมรู้จักเขานะว่า
ค่ะ
เปรียบเสมือนว่าคิดตัวเก่งมันยังเก่งพุ่นน่ะเล่ห์เหลี่ยมหลายก็เลยกระซิบแล้วว่าเจ้าระวังเด้อผู้หญิงนี่เจ้าอย่าเชื่อในฝันนะ
อืม อืม
อย่าเชื่อผู้หญิงคนนี้เราเป็นคนขี้ตัวเก่งอย่างนั้นอย่างซี่ให้ระวังไว้แล้วเขาเอาขับก็เลยค่อยกลับไปก็เลยอยากได้จานไฮโลเพิ่นวันนี้ก็
ค่ะ ค่ะ อืม
พอบอกกับเพิ่นเพิ่นกับเมื่อผู้สุผมก็ย่างมาเรื่อยๆในฝันย่างนะครับจากนครพนมมาสกล
โอ้
ในฝันตอนนี้คืออยู่สกลแต่ตัวเองอยู่กาฬสินธุ์เด้อพี่น้องให้เข้าใจเด้อ
ค่ะ
ผมจะมาอยู่กาฬสินธุ์แล้วบ้านเกิดผมยังอยู่สกล
ค่ะ
ในฝันนะคือสิย่างมาจากนครพนมมาสกลนี่แหละครับย่างมาย่างมามาฮอดบ้านหนึ่งรถ ถามเขาเจ้าโอ้ยสิมีรถเมื่ออยู่บ่ครับรถน้ำมันมีรถเมื่อสกลบ่ เขาละว่าบ่มีแหละครับ คำแล้วเพิ่นว่า
อืม
รถบัสบ่เหลือบ่เพิ่นว่าบ่ลองไปถ่ายอยู่ข้างทางเด้อเพิ่นบอกอาจจะมีรถบัสพาเมื่ออยู่เงินในกระเป๋าก็มีเด้อพี่น้องไงเขาเอาให้นะเหรียญ10เหรียญ5นะกองอยู่ในกระเป๋านี่ใครจะดอกมีค่ารถอยู่นั่นในฝันเพราะมาฮอดนั่นก็เลยแจ้ง
อืม
ในฝันนะ ก็เลยแจ้งเพราะว่าฝนตก
อีหยังก็มีค่ารถเท่าไหร่ก็
ค่ารถมันบ่มีรถมาแต่มันมีในฝันนะมันมี
เออ
เขาเอาให้มีเหรียญ5เหรียญ10
อ๋อมีเหรียญ5เหรียญ10
เขาเอาให้เขาซื้อๆในฝันนะ
อ๋อค่ะเจ้าเอาบ่ปะนี่
ก็เอาหันตัวเนาะ
สรุปในมือมี
สรุปงวดนี้นั่น ตัวเลขที่ชัดๆนะต้องรอให้ผม ฝันอีกจักหน่อยหนึ่งเพราะว่าผมจะฝันต่อกันอยู่2 มื้อ 3 มื้อพวกนี้บางเทื่อถ้างวดไหนมันสิถูกนะ
ค่ะ
อันนี้ก็ฝันมาผมก็ยังบ่ได้ตีตัวเลขแต่ก็ยังมามักอันหนึ่งอยู่นะ
ค่ะ
ยังมามักเลข7อยู่ อันนี้ไปก้านมาได้เมื่อคืนนี่ผมยักบอกเอิ้นกับกระตันในห้องม่วนบ่พี่น้อง ได้หลายอยู่ได้10 โลมันตัว
ปานเสียงเลขโลดอันเลขเขาอ่านตัวนี้ละตัวห้องดังๆกันละ
อันนี้เล่าความฝันซื่อๆลองไปแปลบ้างนะพี่น้องเลยอีกจัก 2-3 มื้อจะมาติดตามผมอีกคนนึงผมสิเอาเป็นตัวเลขให้คือเก่านี่ล่ะ เสียดายอยู่งวดเมื่อกี้คันแม่นเพิ่นมากอาจสิมีคนถือนำอยู่ดอกมันเข้าทั้ง3ตัวไหม
เอาผัดฝ่าวโพดเนาะนะสิทายเล่ากาว่าสิกรรมมาทายผัดบ่ทัน
มันก็มีเลข8เลข3เลข9เลข5เนาะ
ค่ะ
ที่ฝันมาทั้งหมดนั้นลุงกอมคิดว่ามันเป็นเลขตัวใด
มักเลข7มาก่อนตอนนี้
ครับ
มักเลข7กับเลข0
เอาแนวทางสะก่อนนะเหมือนความฝันเนาะ
7 กับ 0นี่0นี่ยั่นมากครับ
ครับ
ค่ะ
0นี่มั่นใจหลายกว่า7
ศูนย์ศูนย์นำบ่
0 0งวดนี้0นะพี่น้องไอ้
วิ่งศูนย์ได้มันบ่
เลข 0
เน้นศูนย์เลยแมันบ่ผู้ใดมักเมื่อยเด็กเมื่อยก็ให้เมื่อยศูนย์เนาะ
เมื่อ0 0นี่เข้าแน่นอนงวดนี้บ่บน
เด่นศูนย์รองเจ็ดสะก่อนบอกให้จังไหน
เอา0ซะก่อน7น่ะเป็นรองๆไว้
อ๋อค่ะ
โอเคเนาะ
ค่ะ
เราเอาสัก แค่นี้ก่อน
ค่ะ
อีกจัก 2-3 มื้อจังมาเอา ใกล้มื้อเลขสิออกก็เอาอีกแค่นึงจังชัวร์สามอีกจัก2ช่วง รอติดตามลองเบิ่งงวดนี้คือสิได้อยู่ดอก
ครับ
ค่ะ
โอเคเนาะเอาจากสั้นละพวกนี้มี ซุมเพิ่นมาธุระนำพอดี
ครับ
อีกจักคลิปหน้าจังพ้อกัน
ค่ะเอาท่านผู้ชมค่ะ
ลุงกอมสำหรับคลิปนี้ลุงกอมให้เน้นเลข7
เอา0 0 0 0ซะก่อน0เลยตอนนี้0มาก่อนละ เฮ็ดอะไรก็มาเลข0
รอให้ปูกอมเพิ่นตีความฝัน
ผมฝันแล้วผมจะไปนอนแปลนั่งแปลแล้วเดี๋ยวสิเอาเป็นตัวเลข
ต้องวิเคราะห์อีกสักก่อนแม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่นแม่นมันยังแปลเป็นตัวเลขบ่ได้
ค่ะ
มันยังเดินทางยังไปพุ่นไปพี่อยู่
ครับ
เดี๋ยวมันก็นิ่งแล้ว
ค่ะ
โอเคเนาะเอาแค่นี้แหละครับ
ขอบคุณหลายๆนะคะท่านผู้ชมนะคะมื้อนี้ปูกอมเพิ่นกะ ไปอันนี้มานะคะ
การกบการ
ไปก้านกบก้านอึง
มึงเอาดิพี่น้อง
ก้านเขียดแต่ว่าเพิ่นได้กระตันได้นี่
อึ่งก็ได้มีคนมาเอาไปแล้ว
โอ้อันนี้กระตันท่านผู้ชม
7 โลนี่
อันนี้จักโลอยู่นี่
อยู่นี่3 โล 8
โอ้เกือบ4 โลนะคะท่านผู้ชม
กระตันนั่น
มีแต่กระตัน
บูด
ได้หลายหลาย โอ้ยผู้ใดมากินเนาะผู้ใดมากินก็คอมเมนต์มาเด้อท่านผู้ชม อึ่งแน่กระตันแน่แต่ว่าอึ่งมันเบิดไปแล้วมันเหลือแต่กระตันนะคะท่านผู้ชม แอดมินกับบ่ค่อยมักกระโดดหรอกค่ะท่านผู้ชม เสียงกระตันห้องได้นี่ท่านผู้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินกัติดตามตัวเลขโชคลาภของปูกอมนะคะ ปูกอมนะคะ เพิ่นก็บอกว่าโอ้ยงวดที่แล้วตัวเป็นหยังคือบ่มาเอาเฮาเอิ้นมุตูมุตูก็บ่มาเอาเนาะค่ะ คือว่ามันเป็นจังสี่นะคะท่านผู้ชม ตอนที่ ตอนย่ามมื้อเช้านะคะพอดีเตรียมตัวแล้วได้นัดเข้าเจ้าไว้นัดกับ พ่อเฮงกับแม่เน่านัดเพิ่น 3 โมง มันเหลือเวลาแค่ประมาณ 10 กว่านาที แอดมินเลยย่านบ่ทันก็เลยว่าไปสะก่อนนะคะ ไปสะก่อน บัดนี้พอไปแล้วนะคะท่านผู้ชม ก็ลืมตัวเลขปู่ก่อมก็เลยมาทายบ่ทันนะคะ ก็ขอกราบขอโทษหลายๆ เพราะว่างวดที่แล้วนะคะ ตัวเลขพีระมิดเพิ่นกับเขานะคะ เขาเทิงเลข 5 เลข 7 เลข 9 นะคะ เพิ่นก็โชคดีนะคะ สรุปแล้วแอดมินเนาะ บุญธรรม เจตัง เจว่า แล้วก็ลุงก่อม เพิ่นก็ถืกเลขกันเบิดทุกคนค่ะท่านผู้ชม สำหรับงวดที่แล้วนะคะ ก็สำหรับงวดนี้นะคะ ถ้าผู้ใดเขามาติดตามรับชมก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ มันเป็นความฝันของเพิ่น แต่ว่าเพิ่นก็บอกแอดอยู่ว่า ยังบ่ฟันธงชัดเจน แต่ถามว่ามักตัวใด เพิ่นบอกว่ามัก 0 เน้น 0 นะคะ ตัวรองคือเลข 7 นะคะท่านผู้ชม ใกล้ๆ มื้อเพิ่นบอกว่าอย่าลืมหมู่โต อย่าลืมมานะ เพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าเฮาบ่บอกนะคะท่านผู้ชม เพิ่นว่าจัง